บทสวดบูชาหนึ่งในพระเบญจภา,าคีซึ่งเป็นพระเครื่องที่คนไทยนิยมนำมาคล้องครอบูชากับพระคาถาบูชาพระผงสุพรรณโดยพระพุทธคุณเน้นด้านเมตตาบารมีการเป็นผู้นำหน้าเกงขามอยู่ยงคงกระพันการมีโชคโภคทรัพย์ความมีสเสน่ห์ขจัดทุกความสงบ และมีความหนักแน่นเมื่อท่านทั้งหลายพร้อมแล้วให้ว่านมโมสามจบมโะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธ,ธ,ธัสสะะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธ,ธ,ธัสสะะโมตัสสะภะคะวะโต อระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยสันตาสันตจิตตาติสะรสะณะสระนาเอตะทะโรกันเตเรวาภุมมาภุมมาจะเทวาคุระคันคา,าหันับยาวตาสัพพกาลังเอเตอายันตุ เทวาวรกนกมมเจเมรุราเชวสันโตสันโตสันโตเสหตุมุนิวรวาจนังโสตุมักขังสมักขังสัเพสุจักกวาเรสุยักขาเทวาจัปพมุโนยังอัมเหหิกะตัง ปุญญาสพพะสัมปติสาธกังสัพเภตังอนุโมทิตวาสมัคข,ขาสาสเนรตาปมมาทรหิตาโหนตุอาลกขาสุวิเศสโตสาสนัตสะจโลกัสสะวุตธีภวตุสัพพธาสาสนัมปิ จะโรกันจะเทวาลักขันตุสัพพธาสัตทิงโหนตุสุขีสัพเพปริวาเรหิอัตโนอัน,นีฆาสุมนาโหนตุสหะสัพเพหิญาติภิอสังวิสุโรอุสะภุภะอสังวิสุโรอุสะภุภะ อสังวิสุโรอุสสะภุพะอสังวิสุโรอุสสะภุพะอสังวิสุโรอุสสะภุภะอสังวิสุโรอุสสะภุพะอสังวิสุโรอุสสะภุพะ